สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนานิจิคนที่คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนี้เองครับผมนะวันนี้ครับเข้าเกมมาตอน4 ทุ่มนะครับผมนะเพื่อที่จะมารอลุ้นกันว่าไอ้แพ็คที่เขาใบ้มาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแพ็คอะไรนะครับผมอยากรู้มากๆเลยนะครับก็เลยเดี๋ยวมาเข้าเกมพร้อมกันดูนะครับว่าจะเป็นแพ็คอะไรนั่นเองครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผมนะไม่แน่ใจว่าจะเข้า4 ทุ่มหรือเที่ยงคืนของวันนี้นะครับหรือจะเป็นของวันพรุ่งนี้อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับนะแต่ดูจากวันที่เนี่ยน่าจะเป็นวันนี้แหละนะครับเวลาอาจจะแตกต่างเล็กน้อยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นรุ่นอะไรอยากจะให้เป็นกบพรสวรรค์4ตัวอะไรเงี้ยหรือแบบเป็นกบ9ดาว4ตัวนั้นในราคาที่มันย่อมเยาจังเลย <laughs> ไม่รู้ว่า ฝันไว้อย่างเงี้ยมันจะเป็นจริงไหมเดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับนะเฮ้ยเห็นแวบๆมุมนี้เห็นแวบมุมนี้มาแล้ว กบ9ดาวหรือเปล่าอ่ะมี pop-up อะไรขึ้นมาไหม pop-up ไม่มีด้วย ไม่มี pop-up อะไรขึ้นมาเลย มีประกาศขึ้นมา อ๋อ มีแพ็กเกจตรงนี้มีประกาศขึ้นมาแล้วก็คือ พิเศษเฉพาะ Black Friday หมายความว่าอะไรอะ Black Friday เดี๋ยวนะ Black Friday วันหยุดที่มืดมนเหรอ หรือยังไงกัน ผมแปลไม่ถูกนะครับ อ่ะ โอเค เขาบอกว่าเปิดตัวแพ็กเกจเฉพาะBlack Friday 2 ชนิดนะครับ เป็น ตัวสินค้าพิเศษเฉพาะช่วงในร้านค้าภายในเกมนะครับ มีแพ็กเกจศักยภาพกับ S Leonard 9 Back ทำไมมันชื่อมันดูแปลกๆเนาะ สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 7 เดือนหน้า เอาให้เวลาซื้อกันค่อนข้างจะเยอะหน่อย ซื้อ 1 ได้1บัญชีต่อ1ครั้งนะครับนะ อันแรกนะครับก็คือ S Leonard 9 Back Friday มันคืออะไรอ่ะ มันคือกบชนิดใหม่เหรอ หรือยังไง อ๋อ เมื่อเคลียร์ภารกิจจะได้กบ9ดาว4ตัว อ๋อ โอเค สรุปเป็นกบ9ดาว4ตัวเนาะ แพ็กเกจที่2ครับ ก็จะเป็น มีขนนกกับกาชา กับตัวกาชา กับศักยภาพ น่าจะ เฮ้ย มีตัว reset ด้วย น่าจะราคาไม่แพงหรือเปล่า มาดูกันฮะ อึ๊บ ขอไม่เกิน1,000ได้ไหม โอ้โห โคตรแพงเลย เดี๋ยวนะ Black Friday ฮะ ซูเปอร์เลียวนาร์ด9ดาว 4 ตัว 4 ตัวเลยฮะ เต็มๆเลย ตรงนี้ 4 ตัวเนาะ 1,900 เกือบเกือบ 2,000 ถ้าถามในความคิดผมนะ เกือบเกือบ 2,000 เนี่ย ในราคาปกติ เราเติมกันประมาณ 399ไหมหรือ 699 ต่อตัวหนึ่ง 4 ตัว ก็ถ้าถามว่าราคาต่อตัวมันคุ้มไหม มันก็ต้องตอบว่าคุ้ม ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยในราคา 2,000 เนี่ยผมว่ามันคุ้มแหละ เพราะว่ามันปั้น9ดาว max ได้เลยไงนะครับ คือตัวละครมันจะเก่งขึ้นแบบชัดเจนเลย เก่งขึ้นแบบทันตาเห็นเลยเนาะนะครับ 1,900 แต่ ถ้าถามความคิดผมถ้าเป็นผมผมว่าผมไม่เติมนะ พอเราเติม 2,000 เพื่อเอากบ9ดาว4ตัวเนี่ย ผมว่าเราเอา 2,000 นี้ไปแบบไปเปิดกาชาเกียร์อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะดูคุ้มค่ากว่านะจริงๆอะถ้าใครมีงบถึงก็ไป ซื้อกันได้นะครับนะแพ็คนี้ก็ 1,900 อ่ะโคตรแพงเลย ถ้าแบบ 999 มาผมว่าคนเติมเยอะผมบอกเลยถ้าเป็นราคา 999 1,000เงี้ยคนเติมเยอะแน่แต่ 1,900 อ่ะผมว่าคนน่าจะตัดสินใจเติมกันเยอะเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเอาอย่างไรแน่ว่าราคาแพงเนาะแต่ก็ มันอาจจะแพงไปครับเขามีอันที่2ครับดูสิอันที่2ฮะ249เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นตั๋ว reset ศักยภาพนึกว่าเป็นตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวแล้วก็ ไม่คุ้มแฮะ แพ็คนี้ดูไม่คุ้มแฮะ10ตั๋ว50บี้249ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวตรงเนี้ยน่าจะคุ้มกว่านี้นะครับในความคิดผมนะ249มันดูไม่น่าเติมเท่าไหร่เลยอะเอาเป็นว่าถ้าใครมีงบเหลือๆอยากจะเติมเอาไว้ก็ไม่ได้ห้ามนะครับนะแต่ผมว่าคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้มีงบเยอะอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่น่าจะเติมแหละเพราะว่ามันเป็นแพ็คที่ค่อนข้างแพงอะถึงมันจะ4ตัวก็เถอะแต่มันก็ ผมว่ามันแพงไปอะ <laughs> กำลังในการเติมของคนเราอะนะครับถ้าเป็นแบบเด็กๆเป็นน้องๆอะไรเงี้ยนะครับระดับมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ยอาจจะเติมไม่ถึงหรอกแต่ถ้าเป็นแบบพี่ๆที่แบบอายุมีอายุแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีงานอะไรทำแล้วก็อาจจะตัดสินใจเติมได้แต่ว่าถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็อาจจะเลือกไม่เติมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะโห 2,000 นี่ซื้อข้าวกินได้โอ้เป็นเดือนได้จริงๆ <laughs> สำหรับบางคนเขาแบบเงิน 2,000 เขาเอาไปใช้อย่างอื่นได้ดีกว่านี้นี่นะครับผมนะอ่ะ โอเคเอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับในเรื่องของแพ็คนะครับ ก็เดาถูกนะจริงๆตอนแรกผมก็เดาว่าเป็นกบ9ดาว4ตัวแหละนะครับราคาผมคิดว่าไม่น่าจะเกินพันแต่กลับกลายเป็นว่าราคาก็ค่อนข้างพุ่งไปสูงเหมือนกันนะครับผมนะใครมีก็ไปเติมได้นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับผมนะเนื่องจากว่า ผมได้คุยกับ GM นะครับพอดีว่ามีเรื่องที่ได้คุยกับ GM พอดีก็เลยแอบถามในเรื่องของ collabo ธันวาคมนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับจริงๆผมไม่ได้ถามหรอกจริงๆพี่ TK เป็นคนถามแล้วผมก็อยู่ในที่ประชุมกับเขาแหละก็เลยได้ยินนะครับว่า <laughs> collabo เป็นยังไงเนาะโดยเบื้องต้นนะครับนะ collabo ของธันวาคมเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามันก็จะเหมือนเดิมนะครับมันก็จะ เป็น pattern เดิมๆนะครับนะเรื่องพวก ความดังพวกความกดความเก่งความโหดอะไรพวกนี้นะครับนะก็ pattern เดิมๆหมดนะครับตลอดที่ผ่านมาให้เขาให้แบบทำนองว่าให้ไปดูว่าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ปีนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับนะความเก่งความดังอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ระดับความดังเนี่ย ก็เทียบเท่ากับ อันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่แต่เขาว่าก็เทียบเท่าประมาณอยู่ในช่วงของกินโทกิกับ อะไรนะ กับเชนซอแมนประมาณนี้นะครับก็ระดับความดังอะไรพวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับอยู่ในระหว่างพวกนี้เนาะไม่ได้แบบไม่รู้จักหรือแบบไม่ได้อ่อนด้อยอะไรไปหรือแบบอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เป็นอนิเมะที่น่าจะอยู่ในกระแสแล้วก็ น่าจะดังพอสมควรแหละนะครับไม่งั้นก็น่าจะเป็นขึ้นหิ้งตำนานเนาะเพราะว่าอย่างกินโทกิปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ระดับขึ้นหิ้งเลยแหละนะครับเอเลน Final Season เนี่ยก็อยู่ในระดับที่โอ้ worldwide แบบทั่วโลกเหมือนกันนะครับนะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรใครคิดเห็นว่าเป็นเรื่องอะไรได้บ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผมคิดเอาไว้ไหมนะครับนะแต่ก็เดี๋ยว spoil collabo ครับ เขาบอกว่า spoil collabo ครั้งแรกเนี่ยนะครับจะมาประมาณ ไม่เกิน1อาทิตย์หลังจากวันนี้นะครับก็คือเขาใบ้แบบเป็นใบ้กว้างๆมาให้เนาะก็คือนับจากวัน2วันเนี่ยนะครับนะไปอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับก็จะมีใบ้ collabo ครั้งแรกนะครับซึ่งผมก็เดาเอาไว้แล้วกันว่าถ้านับจากวันที่ผมอัดคลิปนะก็คือวันที่20เนี่ย นับจากนี้ไปประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็ประมาณ6วันสูงสุดนะครับก็จะ1 2 3 4 5 6ประมาณอังคารกับพุธหน้า ไม่25ก็26นะครับ10โมงเช้าเราน่าจะได้เห็น spoil collabo อาจจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับแต่ว่าให้ใครอยากรู้เฉลยอยากรู้ spoil เรื่องนี้ก็ไปตั้งแบบอะไรเขาเรียกว่าตั้งกองรอ <laughs> ไปนั่งรอได้เลยครับผมวันที่25กับ26นะครับเพื่อที่จะ ไปดูว่าเพจทางการเขาจะ spoil อะไรออกมานั่นเองครับผมนะก็ไปดูกันได้นะครับผมนะส่วนไลฟ์ทางการของเดือนนี้ก็ไม่มีนะครับนะจะไปเจออีกทีนึงก็คือช่วงนู่นเลยนะครับธันวาคมนะส่งท้ายปีกันไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวไลฟ์ทางการเนี่ยก็ไปรอดูในช่วงนู้นนะครับผมนะว่า จะมีคอนเทนต์อะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับผมแล้วก็ไปดูกันในช่วงนู้นนะครับเดือนนี้ไม่มีไลฟ์ spoil อะไรนะครับก็เขาใบ้ไว้ว่าประมาณ ประมาณนี้แหละประมาณ25 25 26นี่แหละนะครับน่าจะมี spoil ทางการออกมานะครับอาจจะเป็นเงาเป็นรูปใบอะไรก็เดี๋ยวไว้มาสนุกกันนะครับผมนะตอนนี้ก็เอาข่าวสารมาบอกกันแค่นี้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าก็ได้พอดีได้คุยก็ไม่ได้คุยมากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีเรื่องอื่นได้คุยกับเขาเนาะก็เลยแบบ ได้ข่าวเรื่องนี้มาก็เลยนะทำคลิปบอก ให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อ collabo มันแบบมันมีความคืบหน้าอย่างนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยเผื่อใครอยากจะรู้นั่นเองนะครับผมนะ และทีนี้ครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้พูดถึงคอนเทนต์ในเรื่องของการใช้ skill ฟองสบู่นะครับยกขึ้นแล้วใช้กับปะเนี่ยเพื่อที่จะ เขาเรียกนะเพื่อที่จะตีนะครับนะเพื่อให้มันแบบยกสายพลังขึ้นแล้วก็ให้กับปะเนี่ยมันตีได้นะครับผมนะผมก็เลยจะลองใช้ทดสอบดูก็คือจะลองใช้เป็นมูลนักปั่นนะครับที่ติดฟองสบู่บ่อยมากนะครับผสมกับกับปะที่เน้นตีครินะครับผมนะในคลิปนี้เราอาจจะได้เห็นตัวมูลนักปั่นเนี่ยที่ยกฝั่งตรงข้ามเนี่ยลอยขึ้นแล้วก็กับปะจากคริโดนว่องไวกับไหวพริบของเขาเนี่ยแตกง่ายขึ้นหรือเปล่าจะได้แบบ จังหวะแบบยกขึ้นแล้วตีแตกหมดอะไรเงี้ยจะได้เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวก็ลองมาดูกันว่าเราจะได้ตีแผงหลังเขาไหมครับผมนะถ้าถามว่า combo skill มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า combo skill ในแนวเนี้ยมันใช้ยังไงเนาะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะนะครับ เอาเป็นด่านนี้ด่านนี้แล้วกันเพราะว่าศัตรูมันจะเลือดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ skill มันจะได้แบบ พอยกได้นะครับนะ เดี๋ยวลองปล่อย combo มาให้ดูกันว่ามันทำงานอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะได้ไปสังเกตกันดูใน PVP เนาะ ปล่อยมาฮะหมูนักปั่นยกปึ๊บเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ประมาณเนี้ย ก็คือใช้มูลนักปั่นเพื่อที่จะ ยกนะครับแล้วก็ให้กับปะมันไปตีแนวหลังให้ นะครับนะ ปึ๊บประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใน PVP เนี่ยมันจะได้เห็นได้อะไรไหมนะครับ ไม่รู้เนาะเดี๋ยวมาลองดูกัน ทีนี้ไปดูกันใน PVP เลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะ เห็นผลบ้างไหม <laughs> มาดูกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ดูในเรื่องของ อันนี้ด้วยไหม ในเรื่องของตัวบินด้วยนะครับผมว่ามันเหมือนจะมีบั๊กบางอย่างก็คือกับปะเนี่ยเขาเหมือนเขาจะตีโดนตัวบินได้ใน Guild War ใน stage PVP ในบางรอบในบางตาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะนะครับเดี๋ยวลองให้ทดสอบให้ดูกัน โอเค เราจะลองเล่นกับทีมทั่วไปนะครับไม่เน้นกับปะเนาะเพราะวันนี้เราเอากับปะมาใช้ โหยกับปะเขา hyper max เกียร์ดีด้วยโอเค มาลองสู้กันดูฮะว่าจะได้เห็นตามที่เราคิดไหม ปล่อยไปฮะ มาดูว่า จะ เล่นได้ไหมหรือว่า ไอตัวนักปั่นเราจะตายก่อน <laughs> นักปั่นเราเป็นท่าแสงไงมันจะโดน skill ตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ยกไปฮะแต่ว่าเฮ้ยนี่ไงเอ้ยมันได้อยู่นะ มันเป็นการยกศัตรูออกไปก่อนนะยกเนี่ยเห็นไหมมันยกสายพลังที่มันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ยกศัตรูทิ้งไปก่อน ยกให้แบบมันมีช่องโหว่ให้กับปะมันคลิโดนข้างหลัง เฮ้ยผมว่าเป็นคอมโบที่ เห็นผลอยู่นะนี่เห็นไหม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 นี่ไอ้พวกตัวละครฝั่งตรงข้ามที่มันโดดมาเนี่ยที่โสมมันส่งเข้ามาเนี่ยเรายกฝั่งศัตรูขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้กับปะมันคลิให้แนวหลัง เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะเมื่อกี้ก็เห็นกะเรายกพวกสายพลังขึ้นแล้วก็ให้กับปะเนี่ยมันคลิให้โดนแนวหลังให้ได้โอเคโอเค เฮ้ยไม่น่าเกลียด คอมโบนี้เผื่อใครอยากจะใช้ฮะเผื่อใครอยากจะเอามูลนักปั่นมาเล่นคู่กับปะเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูได้ง่ายขึ้น เฮ้ยก็ดีอยู่นะแล้วไอเทมผมใช้แค่อันเดียวอ่ะ เฮ้ย จริงดิขออีกตาหนึ่ง ขออีกหนึ่งตาแล้วกันอ่ะลองดูอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะสายพลังเขามีอะไรเอ่ย สายพลังเขามีกินโทกิกับดาวแม็กโอเคมาดูซิเรายกกินโทกิขึ้นแล้วกับปะเราก็คลิแผงหลังเขาได้ไหม ดูกัน ปล่อยไว้ฮะ ชึบเดี๋ยวนะขอปล่อยโอ้ยโห ฝั่งตรงข้าม ชึบยกขึ้นอ๋อเขามีเดนจิด้วยเนาะ ปึ๊บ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 นี่ยกขึ้นนี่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 ยกขึ้นยกขึ้น อ๋อแต่มันยกไม่หมดเนาะมันยกเหมือน มูลหมอดูเอ้ยไม่ใช่ดิ มูล อะไรนะมูลนักปั่นเรายกมันยกไม่หมดมันอาจจะตายก่อนก็ได้ เฮ้ยแต่มันเคลียร์ได้เร็วน่ะเฮ้ยจริงๆมันผมรู้สึกว่ามันเคลียร์ได้เร็วนะ ถ้าเทียบกับคลิปอื่นๆที่เรารีวิวมาเนี่ยที่เราทำคลิปกันมาตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับ เฮ้ยมันดูชนะศัตรูง่ายขึ้นเรายกข้างหน้าขึ้นแล้วให้กับปะมันคลิกข้างหลังไงแล้วกับปะผมมันยืนอยู่หน้าบ้านเห็นไหมเป็นกองเลย เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยใช้ได้เลย ดูดิผมใช้ไอเทมแค่2อันเองอะ เฮ้ย <laughs> จริงจัง ขออีกทีหนึ่งขออีกตาหนึ่ง จะได้เห็นความชัดเจน ขึ้นมา2แล้วฮะ อีกสักหนึ่งเกมป่ะ อันนี้มีสายพลัง2ตัวนะครับแล้วมีกับปะพร1โอ้โหเกียร์สุดด้วยอ่ะลองดู กันฮะว่าจะเป็นยังไง ปล่อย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  จึ๊บดีดไปก่อน ดีดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรา ให้นักปั่นนะครับยกช้างขึ้นหน่อยนักปั่นยกช้างไม่ขึ้นนะนักปั่นเราตายไปก่อนหรือเปล่า <laughs> นักปั่นเราตายเหรอหรือยังไงอ๋อนักปั่นเราโดนกระเด็นถอยหลังฮะก็เลยไม่ออก skill นักปั่นยกโสมขึ้นมาหน่อย นักปั่นยกโสมขึ้นมาหน่อย น้ำแข็งหน่อยหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ๊ตมันชนะง่ายขึ้นมากเลยอะเราใช้ไอเทมไม่หมดอะ เฮ้ยนี่คือ combo ใหม่ เฮ้ย combo ใหม่อ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอตีทีมที่มีตัวบินสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะทดสอบดูว่า โอ้โห อ่ะทีมนี้แล้วกันกับปะมันขี้โดนตัวบินได้ไหมอันนี้ผมอยากรู้มาก เพราะว่าเหมือนมีบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันขี้ได้นะ มาดูสิ ถ้าไอตัว โคนี่บินนะครับนะถ้าโคนี่บินดุ มันโดนโจมตีนะครับโดนติดขี้อย่างเงี้ยแสดงว่ากับปะมีบั๊กหรือเปล่า ทดสอบกันเลยฮะมาดูกันสิ ตัวบินมาฮะตัวบินกำลังวิ่งมาเนาะ อมตะนิดนึงเพื่อกันเอาไว้ก่อนดูซิกับปะ มีโจมตีใส่ตัวบินบ้างไหม อันนี้ไม่มีเนาะอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีเนาะ ขอพัดนิดนึง เราเอาชนะได้ไหมเนี่ย <laughs> เราสามารถเอาชนะศัตรูได้ไหมเนี่ยเราไม่ใช้ตัวกันบินด้วยนะเอาจริงชนะยากอยู่ เฮ้ยแต่ว่าถ้ามูลนักปั่นยกลอยขึ้นได้ป้อมของศัตรูแตกได้เลยนะเอาจริง ถ้ามูลนักปั่นยกได้มูลกับปะก็จะตีป้อมเฮ้ย สกิดป้อมโอ้ย ชนะทีมบินได้ด้วย เฮ้ย คอมโบระหว่างกับปะกับ มูลนักปั่นใช้ได้ เฮ้ยโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนทีนี้ไปดูใน Guild War ครับ Guild War เพราะว่าเหมือนผมเห็นจังหวะเล็กๆที่กับปะเนี่ยมันตีคลิมันตีปกติใส่ตัวบินได้นะครับเดี๋ยวนะมันจะมีให้เราปะเนี่ย ทีมนี้มีตัวบินไหมเนี่ย ไม่มีตัวบินอะ ทีมนี้มีตัวบินไหมอะ อ๋อนี่ไงมีตัวบินแต่ว่ามีคนเล่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น PVP อีกตาหนึ่งแล้วกันแล้วค่อยกลับมาสู้กับทีมที่มีตัวบินเมื่อกี้เนาะอ่ะอีกตาหนึ่งเฮ้ยผมทำไมรู้สึกว่า มันดีอ่ะ ทำไมผมรู้สึกว่ามัน combo กันได้แบบ เข้าขากันดีมากเลยอ่ะมันชนะได้เร็วขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ยแต่เราชนะหมดเลยนะทีมนี้อาจจะแพ้ก็ได้ฮะลองดูก่อน เราใช้มูลนักปั่นฮะเพื่อยกศัตรูขึ้นนี่เห็นไหม นี่ เรายกศัตรูขึ้นฮะแล้วพอเรายกขึ้นเนี่ยข้างหลังเขาแบบเขาโล่งเลย โอ้ยผมโดนเพิ่มแร่โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนเพิ่มแร่เจ็บมาก เมื่อกี้เห็นชัดเลยฮะถ้าเรายกแบบนั้นได้บ่อยๆเนี่ยโอ้สายพลังฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ เอาสิเอาสิ เฮ้ย เราใช้ไอเทมไม่หมดเราเหลือพายุไว้อันนึงก็ได้เนี่ยจริงๆเราใช้ไอเทมแบบ ชิวจากปกติเราจะต้องใช้ไอเทมแบบโหดกว่านี้เราใช้ไอเทมดุกว่านี้มากครับเมื่อก่อน โอ้ยอย่างนี้ก็นักปั่นก็ comeback ทีมผมสิงั้นนะ ถ้าอย่างนั้นนักปั่น comeback ทีมผมฮะ ชนะ นี่9ดาว max กี่ตัวเนี่ย 4-5 ตัวเลยนะ เดี๋ยวนะขอดูนิดนึง ไม่ธรรมดานะทีมนี้ก็9ดาว max เยอะนะจริงๆนี่1 2 3 4 5 6 9ดาว max 6ตัว แล้ว9ดาว max 3ตัว เฮ้ย จริงจัง ใครมีมูลนักปั่นครับใช้มูลนักปั่น combo กับกับปะฮะมูลนักปั่นยกลอยขึ้นมาแล้วก็ให้กับปะตีคลิใส่ตัวข้างหลังครับเฮ้ยใช้ได้ไม่คิดว่าจะได้ผลขนาดนี้นะครับโอ้เป็นอีกเทคนิคนึงเลยที่แบบ ใช้ item ไม่หมดด้วยผมใช้ item แค่แบบ อัน2อันเองนะครับใช้อมตะใช้น้ำแข็งอะไรเงี้ยใช้ item ไม่หมดด้วยในการเล่น เฮ้ยเป็นอีกเทคนิคนึงฮะใครอยากจะเอาไปใช้ตามก็ไปใช้ได้เนาะไปทีนี้ไปดูในกีโวกันครับวันนี้เหมือนเรามาทดสอบย่อยๆนะครับให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคทีมนี้ เดี๋ยวนะเขามีตัวบินใช่ไหม เขามีโคนี่บินอยู่นะโคนี่บินดุโอเคอ่ะลองดูฮะโคนี่บินดุนะ เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ปล่อยตัว เขาเรียก อะไรนะเดี๋ยวนะนี่ผมจะไม่ปล่อยตัวกันบินไปก่อนนะครับนะจะรอดูว่า ไอ้พวกตัวบินเนี่ยนะครับจะโดนโจมตีจากกระปะไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ เอ้ารอนเราไม่ได้ใส่เกียร์นี่ว่าจบเลย เดี๋ยวนะเราลืมไป รอนเราไม่ได้ใส่เกียร์ไม่เป็นไรฮะเราไม่ได้ใช้ อ่ะเราจะไม่ใช้ตัวกันบินนะทุกคน เดี๋ยวรอให้ตัวบินเขาออกมาเอ๊ะทำไมตัวบินเขาไม่ออกมา เอ้า ตัวบินเอามาแล้วโอเคกลับปะฮะออกมา ไม่ตีนะไม่ตีเนาะไม่ตีเนาะรู้สึกว่าไม่ตีนะ แสดงว่าผมอาจจะมองพลาดไปเองก็ได้ นะครับนะทดสอบชัดเจนเนาะนี่เห็นไหม กับปะมันตีไม่โดนตัวบิน มันตีแบบมันอาจจะเป็นจังหวะแบบเราใช้ตัวกันบินผสมด้วยไงแล้วมันแบบ มันตีพร้อมกันแล้วมันคีอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเห็นพลาดได้เนาะเพราะว่าไอ้แตงกวาเนี่ย แตงกวามันลอยขึ้นสูงไงเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยแตงกวามันไปติดคีหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ทดสอบให้มันสิ้นสงสัยไปนะครับนะโอเค อ่ะในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเฮ้ยแต่ผมอยากนำเสนอตรงนี้มากเลยอะ ไอใช้มูลนักปั่นคู่กับป่าได้ผลดีมากเลยอะได้ผลจนแบบเกินคาดนะครับใครอยากจะใช้คู่นี้ก็ไปลองดู อ่ะก็เอาไว้แค่นี้สำหรับใครที่เข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย